สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะไปสู่ช่อง Rachamo ของ SIRAPAT นะครับ ในวันนี้เราจะมาดูเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ็ม วี ที่เราจะถ่ายเป็นเพลงอะไรนะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Rachamo กันด้วยนะครับ ไปดูกัน
แต่เพื่อนไปจะไปถ่ายตรงนู้นอ่ะ
โอ้ว้าวมีคนนอนด้วยหนึ่ง อี เอ นี่เหรอตรงนี้เหรอ โอ้โห
เออนอนไอ้นั่งคุกเข่าอยู่ตรงใต้ต้นไม้ก็ได้
อืม
ไม่มี ตึงๆ
เสียว
มีอะไรอยากจะบอกกุ้งไหม
ทำไมกูรู้สึกเสียวเหลือเกิน
ว่าล่ะมาว่ามา มีอะไรจะให้ถ่ายมั่ง
ให้มันถ่ายยังไง
เออมัน ไอ้หวาน ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
น้องหวานครับยังไงครับ
หมุนมาฝั่งนี้ด้วย เขาแสงมาฝั่งนี้
เอาสักที่เถอะเร็ว
นั่งเลยนั่งตรงนี้แหละนั่งต้นไม้ระวังมดด้วย มีมด
ลงทุนน่ะ
คุณนะ เอาเลยวะ
อยู่บ้างอยู่บ้าง
เนี่ย
อ่ะโอเค เว้ย
บีบคอมันเลย พิงต้นไม้เถอะ
พิงต้นไม้บางงั้นเสื้อมันจะเปื้อนเลยนะเว้ย
มันก็เปื้อนอยู่แล้วไงพิงต้นไม้อะ หรือมึงจะให้กูไปเอาเสื้อคลุมมา
ไปเอาเสื้อคลุมมาดีกว่า
เสื้อคลุมก็เปื้อนอยู่ดีว่าก็เสื้อคลุมสีขาว
แต่เสื้อคลุมสีอะไร
มันเป็นไอ้นี่มันเป็นยีนแล้วมันก็จะมีแขนยาวเป็นสีขาว มึงเข้าใจคำว่าอันนี้ปะเสื้อยีนอะแล้วมันก็มีตัดออกเนี่ยเออ
โอเคโอเค
อ๋อเออ ค่อยๆหันไปทางขวานะ
จะถึงแล้ว
โอเคเริ่ม หันอีกหันอีก หันอีก สุดเลย โอเคพอ
เอาต้นฉบับดีกว่า
มันอาจทันนะมันอาจทันนะจริง
แต่ว่าส่งวันจันทร์นะ
ส่งวันจันทร์
มันส่งวันจันทร์ไง
อันนั้นนั้นนั้น lip sync อะไรได้นะค่อยๆ lip sync ออกมา
เอาจริงกู lip sync ได้ทั้งเพลงแหละไอ้เหี้ยแต่มันแบบแต่
อ๋อพูดพูด
งาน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 นี่นี่เลย
แต่เขาเรียกว่าอะไรวะ
เอาเลยเอาเลย
แต่มันแบบมันจะไม่มีท่อนในวิวเลยนะแบบไอวิวไม่ได้กลายเป็น
เออเออไม่เป็นไร
เออกูมาเป็นแค่ตัวประกอบ
ตัวประกอบ
โอเคนะค่อยๆ lip sync เอาเลย โอเคพอ นั้นอย่าอย่าเข้าใกล้กูเยอะนะ ค่อยๆเดินนะ
เดินเงี้ยเหรอสองคน
เออเดินวนอย่างนี้เลยมึง ถ่ายแบบไกลๆตรงไหนวะ อันไหนที่กูส่งไปอ่ะ เป็นคลิปหรือเป็นรูป
นะ
เนี่ยเหรอ
ยังไง
นั่งเล่นแบบ นั่งเฉียงเฉียง
นั่งเฉียงเฉียง
นั่งเฉยๆนั่งยังไงวะนั่งยังไงวะงี้เหรอ นั่งยังไงวะ
มึงก็ถ่ายใกล้มากๆเลยอะบางทีอะ
มันไกลเหรอเอ้ยมันใกล้เหรอ
ใกล้นะ
จริงเหรอ
วิวหันมาทางนี้นิดนึง เข่าข้างหนึ่งลง
เข่าข้างหนึ่งลง
นั่นแหละ
เปิดแมสด้วย
เปิดแมสด้วยหันหน้าหากัน
ตบเว้ย
เห็น
อ่าเปล่า
ช้าง
เลื่อนโซ
มัน
ตัว
โต
ไม่
เปล่า
จะ
งู
ยาว
ยาว
เรียก
ห่วง
มี
งา
แล้วก็เหนื่อยกับมึงมากเลยว่ะ
มี
ตา
หาง
ยาว
เดี๋ยวก่อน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 
มันจะครบวีไหมล่ะมึง ต้นไม้เหรอ
เริ่มแล้วตอนนี้ มึงกดถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วเราเดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดได้ถ้าไหนเริ่มนะ ให้บอกเริ่ม
เอาได้ละ I can say I never have the door to if I inside my head. But that's far from the truth. Don't know what's come over me. It seems like yesterday when I said we can forever. Constellation of stars, moral heart city, what was I just like you? You're my wife, you're my muse, you are ninety-four blues. I don't see nobody but you.
วิ่งไล่ตามเป่ายิงฉุบ
มาดิ
เดี๋ยว เชี่ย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 ไม่ได้หรอก
ทำอะไรอะวิ่งไม่ทันวิ่งไม่ทัน
เอากระเป๋าออกก่อน
น้องปื้มบอกกูหนัก
กูโคตรหนัก ไม่ใช่กูหนัก กูโคตรหนัก
เราใส่รองเท้า
โอเคนี่ก็คือการที่เรามาถ่าย เอ็ม วี นะครับนี่ก็คือฉากหลังนั่นนี่
ตรงท่าน้ำ
แต่วันวันนี้เราจะมาทำอะไร
วันนี้ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่สวนเทพปทุมเราจะมาถ่ายในส่วนของตรงริมน้ำกันนะ ตรงนี้เป็นริมน้ำเจ้าพระยาเอ่อ
เยอะ
ตรงข้ามคณะราษฎรบำรุงปทุมธานี
ดูสภาพหน้าตาพี่
นี่นี่นี่
นี่เราก่อนก่อนมาถ่ายก็โดนผึ้งต่อยไปหนึ่งหนึ่งมัด
เรียบร้อย
เต็มใต้ตาเลยตอนนี้กำลังบวมอยู่นะ
ใช่ตรงนี้ด้านขวานะตาด้านขวาบวม
นี่นี่ ดูดูตัวเนี้ยเออไม่แบบเฮ้ยเสียตังค์นะเสียตังค์ให้หมอนั่นแหละประมาณสามร้อยบาท
สามร้อยบาทโคตรตึง
ค่ายา
มีรถบอกโดนไป
เออเรามาถึงสวนเทพนะตอนนี้ก็ฉากโอ้โหได้ฉากแล้วครับซึ่งตรงนี้นะแม่งโคตรดี
เสียงอะไร เสียงฝนตก
เออ
เสียงฝน เออ ฝนตกเราไม่มีร่มเลยเอ้ยลงไปเข้าไปในศาลา
ไม่ผมมีร่มอยู่นะ
อ๋อ
แต่ปื้มมันไม่มี
จากริมน้ำนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นคณะราษฎร
นะครับซึ่งผมก็มีประวัติกับคณะราษฎรอยู่
เอาอีกแล้ว
นะครับนั่นก็คือการที่ <laughs> ขึ้นรถขึ้นเรือตรงนั้นใช่ป่ะ
อ่าฮะ
ตรงตลาดวัตถุบะแล้ว
อืม
ข้ามไปฝั่งนู้นนะ
อ่าฮะ
ครูเขาดักอยู่ตรงนู้น
เอา
คือข้ามไปจะไปหาเพื่อนแล้วเขาก็ถามว่ามาทำอะไรก็โดนดัก
อ่า อ้าวถามแล้วถามว่าไปได้มันไปได้ไหม
บอกมาหาเพื่อนแล้วตอนนี้ก็มารู้ทีว่าเพื่อนกลับเดียว
อ๋อ
ก็เลยเสียตังค์ฟรีนะห้าบาท
อ๋อ
ทั้งไปแล้วกลับประมาณสิบบาท
เอ้ยถามถามหน่อยมันไปได้ไหมหมายถึงว่าถ้าไปแล้วครูจะด่าไหม
เขาก็จะถามว่าไปทำไมก็จะถามว่าไปทำไมมาทำอะไร
สองคน
ขนาดผู้ปกครองยังไปไม่ได้เลย
จริงเหรอ
เออผู้ปกครองก็คือต้องไปรออยู่ตรงศาลาตรงนู้นแล้วให้นักเรียนมาเขาจะประกาศ Let's go เริ่มแล้ว
ถ่ายอ่ะอ่ะละ
ที่เธอเคยบอก
ฉัน
อย่า
ร้อง
ไห้
อยู่
อยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่
โปรดรับรู้
เธอยังอยู่ในใจ
ที่เธอเคยบอก
ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้
และขอโทษที่ทำไม่ได้
โปรดรับรู้เธอยังอยู่ในใจ
สวยครับสวย
ร้องไม่ได้แล้ว ชี้ด้วยดิทำเป็นชี้ด้วย
รักไม่ใช่
ชี้ชี้
ทำไมอ่ะ
ชี้แบบว่าเล่าแบบว่ามันมีอะไรนะ
รักไม่ใช่
อืม
ร้องสิ
ดวงดาว
แค่ลาแสง
ใช่
อาทิตย์สอง
รักไม่ใช่ภาษา
สุดจับจอง
ใช้ใครมองหารักแต่ทำ
รักไม่ใช่ ไม่ได้แล้วอ่ะ
พอยังอ่ะ
พอยัง
พอยัง
โอเคพอ
แทนเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่ตก
ไม่ตก
มึงเอาขาหย่อน
ล้างก็ได้
คือมึงถืออ่ะระวังกลัวแม่งร่วงแทนเอาจูงไปเลย เออ
กูกลัวปลามันครับ
อะไรวะเนี่ย
เออ
เออ
ปลาแม่งกระโดดใส่วิวแล้วกูไปดูด้วยละ วิวลงไปเลยเอากูไป
โอเค
เออเนี่ย
เก๋ behind the scene
ปลาแม่งดำขึ้นโอเคแล้วโอเคแล้วโอเคแล้วอย่างน้อยมันก็มีใส่แล้ววะ นี่จับงี้เหรอ
อย่างเงี้ย
ก็เนี่ย
เออนิดมือนิดนึง แล้วก็เดิน
เดินมาเดินมา
นั่นแหละแล้วก็มองหน้ากัน
น้องวีน่าเยี่ยมมากเลย
ก็หันมองหน้ากันดี
ทำไมอ่ะ
หนึ่งสองสาม
อุ้ยแล้วกูเดินไม่ทันอ่ะ
พอใจยังวะพอใจยังวะ
พอยังวะ
พอยังวะ
มองหน้าอีกรอบนึงแล้วก็จบ
มองหน้าอีกรอบนึง
หันมา
บ๊ายบาย